สองคนดังที่หายไปคนละแบบ นี่คือภาพถ่ายที่ครั้งหนึ่งคนดังสองคนคือนฤมล ศักดาฤทธิเดชดารานักร้องชื่อดังในยุคหนึ่งและบุษบาอธิฐานนักร้องลูกทุ่งชื่อดังได้ถ่ายภาพร่วมกันถึงวันนี้ทั้งสองท่านได้หายไปหลายปีแล้วคนหนึ่งหายไปเพราะเสียชีวิตด้วยโรคภัยแต่อีกคนหนึ่งหายตัวไปแบบไร้ร่องรอยรายละเอียดจะเป็นยังไงขอเชิญติดตามได้เลยครับ
บุษบาอธิฐานมีชื่อจริงว่าละเอียดชารีกา มีชื่อเล่นว่าอ้อม เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ สอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสิบ ที่บ้านคลองเดือ ตำบลเขาทราย อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร เธอเป็นบุตรคนโตในจำนวนพี่น้อง สี่ คน เข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่ง และเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดัง เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งตอนนั้นเธอมีอายุเพียง สิบเจ็ด ปี โดยไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครูชลธีธารทองนางฝ้ายสุวิเศษผู้เป็นยายของสาวอ้อมก็มีส่วนช่วยผลักดันและส่งเสริมให้เธอเดินบนถนนสายลูกทุ่ง ครูชลธีเห็นว่าเธอเป็นนักร้องที่เสียงดีร้องเพลงสไตล์สนุกได้ดีจึงรับไว้เป็นศิษย์แล้วแต่งเพลงชุดแรกให้ร้องในชุดสาวนครชัยศรีมีทั้งหมด สิบสอง เพลงเรียบเรียงดนตรีโดยครูประยงชื่นเย็นมีคุณประเสริฐกนกบุษบาลเป็นผู้ออกทุนให้โดยผลงานในชุดแรกนี้อยู่ในสังกัด เอ ไอ เดีย ซึ่งต่อมาก็คือนพพรโปรโมชั่นเพลงชุดแรกนี้มีเพลงดังคือเพลงสาวนครชัยศรีและเพลงสาวนาหาแฟน
ฉันชื่อบุษบาลูกสาวตาซาอยู่นครชัยศรีบ้านฉันไม่ร่ำไม่รวยเรื่องม้าเรื่องหวยเรื่องแชร์ก็ไม่มี
จากนั้นพนมนพพรก็ได้นำเธอไปสร้างต่อเริ่มจากชุดยิ้มรับคุณซึ่งเป็นเพลงแก้กับเพลงยิ้มให้คุณของยอดรักสลักใจจากการแต่งและทำดนตรีของอาจารย์ปฏิพลเหมวรานันท์บุษบาอธิฐานเริ่มดังมากๆและเป็นที่รู้จักมากขึ้นในวงการเพลงลูกทุ่งไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งเธอได้ออกอัลบั้มท้ารักในชุดนี้เป็นการร้องเพลงสไตล์สนุกสนานและเป็นชุดที่สร้างชื่อให้เธอแบบทะลุทะลวงจากเพลงท้ารัก
จ้องมองกันอยู่ได้ ข้องใจหรือเปล่าพี่ไอ้ฉันก็แค่นี้ดูสิแค่ผู้หญิงอย่ายิ้มแล้วทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันนะ เรามารักกันนะ
เพลงนี้เป็นผลงานการแต่งของครูอาจินนินเพชรอีกเพลงคือเพลงชอบคนมีตังแต่งโดยครูอาจินนินเพชรเช่นกัน
ไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้เป็นยังไงชอบคนมีตัง
นอกจากนี้ยังมีเพลงสนุกๆของครูชลธีธารทองอย่างเช่นเพลงโอ้โหบางกอกและเพลงนักรบนิรนามซึ่งก็ดังควบคู่กันไปชุดนี้จึงอัดแน่นด้วยเพลงคุณภาพเพลงโดนใจส่งให้ชื่อบุษบาอธิฐานขึ้นแท่นเป็นนักร้องแถวหน้าในยุคนั้นทันทีปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เธอมีอัลบั้มรักกันไม่ได้มีเพลงดังเช่นเพลงเจอแน่ซึ่งร้องแก้กับเพลงเอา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 แน่ของยอดรักสลักใจนะครับเท่านี้ยังไม่พออีกสองปีต่อมาในปี สอง พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บุษบาอธิฐานสร้างความฮือฮาให้กับวงการเพลงลูกทุ่งและแฟนเพลงตอกย้ำความดังให้ยิ่งขึ้นไปอีกจากผลงานเพลงชุดจอนนี่ที่รักซึ่งเพลงจอนนี่ที่รักชื่อเดียวกับชื่ออัลบั้มเป็นผลงานการแต่งของครูประสิทธิ์นครพนมดนตรีโดยครูประยงชื่นเย็นสร้างสรรค์โดยนพพรโปรโมชั่นเพลงนี้สามารถสร้างสีสันติดหูติดใจกับท่อนที่ร้องว่า
จันละจันละจันละจันนี่ จันละจันละจันละจันนี่
และเป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงอย่างสูงสุดให้กับบุษบาอธิฐานต่อมาเธอมีผลงานชุดไม่รักอย่าหลอกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ชุดหนุ่มคอนโด ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ชุดแค่ครั้ง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ชุดคนใจร้าย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ชุดหุ่นชวนฝัน และปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้ออกอัลบั้มความช้ำจำแม่นซึ่งเป็นชุดสุดท้ายในสังกัดค่าย เอ ไอ เดีย ช่วงนี้เองคล้ายๆโชคชะตาจะเล่นตลกกับเธอเมื่ออ้อมบุษบาอธิฐานได้ตรวจพบว่าตนเป็นโรคภูมิแพ้จึงได้พักการทำงานอัลบั้มเพลงไปนานถึงสองปีคือตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นต้นมาเธอเคยให้สัมภาษณ์สื่อในครั้งหนึ่งถึงสาเหตุของโรคภัยที่เบียดเบียนจนต้องพักการทำเพลงว่าจากการร้องเพลงในหลายๆที่เช่นห้องอาหารสถานบันเทิงซึ่งในนั้นมีการสูบบุหรี่กันมากทำให้ตนได้รับควันบุหรี่อยู่บ่อยครั้งจนเป็นภูมิแพ้กำเริบต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เธอหวนกลับมาวงการอีกครั้งในสังกัดนพพรซิลเวอร์โกลด์ซึ่งได้ออกอัลบั้มสองชุดคือชุดปัดฝุ่นรุ่นพิเศษสองเป็นการนำเพลงดังในอดีตของเธอมาขับร้องและทำดนตรีใหม่และอีกอัลบั้มคือบุษบาลีลาใหม่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อัลบั้มนี้ได้เปลี่ยนสไตล์การร้องจากเพลงเร็วมาเป็นเพลงช้าและมีเพลงดังเช่นเพลงแฟนเพื่อนช่วงนี้เธอออกเดินสายเล่นคอนเสิร์ตไปทั่วประเทศจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อนในขณะที่ชีวิตกำลังไปได้สวยผลงานกำลังดีวันดีคืนแต่จู่ๆวงการเพลงลูกทุ่งและแฟนเพลงของบุษบาอธิฐานก็ต้องช็อกอึ้งตะลึงงันสลดใจอาลัยอาวรณ์เมื่อผู้สื่อข่าวรายงานตอนสายวันที่ สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ว่าบุษบาอธิฐานนักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดังวัย สามสิบสี่ ปีได้เสียชีวิตอย่างสงบที่ห้อง ห้าศูนย์หก โรงพยาบาลบางโพหลังจากเข้ารับการรักษาโรคมะเร็งในปอดมานานร่วมหนึ่งเดือนท่ามกลางความเศร้าสลดของญาติพี่น้องและคนในวงการเพลงลูกทุ่งที่ทุกคนช็อกเพราะก่อนหน้านี้ไม่มีวี่แววหรือแทบไม่มีคนทราบเลยว่าเธอเป็นโรคร้ายคือโรคมะเร็งปอดซึ่งลุกลามมาจากโรคภูมิแพ้มาเป็นมะเร็งในปอดทั้งนี้ก็เพราะนิสัยใจคอเนื้อในของบุษบาอธิฐานนั้นเธอเป็นคนที่ขี้เกรงใจคนไม่ยอมบอกใครเพราะไม่อยากให้ใครเป็นห่วงบรรดาแฟนเพลงพอทราบข่าวการจากไปของบุษบาอธิฐานก็ได้โทรศัพท์ไปสอบถามข้อเท็จจริงจากรายการวิทยุลูกทุ่งหลายๆแห่งเมื่อทราบความจริงก็ถึงกับเศร้าสลดใจเพราะต่างคิดไม่ถึงว่านักร้องสาวคนดังจะจากไปอย่างกระทันหันญาติได้นำศพของบุษบาอธิฐานไปตั้งบำเพ็ญกุศลไว้ที่ศาลาหนึ่งวัดเชิงหวายย่านบางซื่อกรุงเทพมหานครโดยสวดอภิธรรมศพไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนและทำพิธีฌาปนกิจในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากนั้นได้นำอัฐิของบุษบาไปไว้ที่บ้านเกิดของเธอณวัดวังแดงตำบลเขาทรายอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรอัลบั้มสุดท้ายของบุษบาอธิฐานคืออัลบั้มที่มีชื่อว่าที่สุดสุดท้ายซึ่งออกมาในเดือนธันวาคมปี สองพัน พันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลังจากที่เธอเสียชีวิตกระทันหันไปแล้วกว่า สอง เดือน จากไปในวัยเพียง สามสิบสี่ ปี
มีแฟนรังคงนั่งกินนอนกินแถมยังได้บินไปอเมริกา
นฤมล ศักดาฤทธิเดชคือชื่อดารานักร้องสาวสวยที่หายตัวไปอย่างลึกลับคอละครขนานแท้คงจำบทบาทของนฤมล ศักดาฤทธิเดชได้ดีนั่นคือบทลินจื้อเหมยในละครเรื่องวันนี้ที่รอคอยปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และละครเรื่องพรพรหมอลเวงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งเธอได้รับบทสายแก้วผู้เป็นคนใช้
ด้านภาพยนตร์นฤมล ศักดาฤทธิเดชก็มีผลงานไม่ธรรมดาเธอมีงานแสดงพอสมควรเช่นเรื่องไอ้บ้าท่าจะบ้องของพรทิพย์โปรโมชั่นที่มีดาราร่วมแสดงเช่นมนตรีแสงมณีนฤมล ศักดาฤทธิเดชลูกน้ำเพิ่มสกุลพลซุปเปอร์โจ๊กหยองลูกหยีเป็นต้นในการประกาศรางวัลพระราชทานพระสุรัสวดีครั้งที่สิบห้าประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นฤมล ศักดาฤทธิเดชได้รับรางวัลดาวรุ่งฝ่ายหญิงจากภาพยนตร์เรื่องล้างเมืองคนดุ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นฤมล ศักดาฤทธิเดชซึ่งมีชื่อจริงว่าจันทิมา ศักดาฤทธิเดชได้ก้าวจากดารามาเป็นนักร้องและได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารราชาเสียงทองไว้ดังนี้นฤมล ศักดาฤทธิเดชเป็นเด็กสาวจากจังหวัดนนทบุรีในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เธอมีอายุได้ สิบแปด ปีและหลังจากที่ก้าวเข้าสู่ถนนสายบันเทิงมาได้หลายปีในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นี้เธอก็ได้ออกอัลบั้มชุดอกหักเลยรักป๋าซึ่งสร้างความฮือฮาไม่น้อยในปีนั้นผู้สัมภาษณ์ได้ถามเธอว่าได้ข่าวว่ามนร้องเพลงเก่งและเต้นเก่งมาตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหมครับแม้ก็ใช่ค่ะเพราะพวกพี่ๆที่บ้านเขาจะรับรู้อาการของมนทันทีพอเพลงของพี่พึ่งพุ่มพวงขึ้นมาทีไรมนจะทั้งร้องทั้งเต้นส่ายสะโพกโยกย้ายในเวลาเดียวกันเลยแม้ในขณะที่มนช่วยแม่ทำกับข้าวอยู่ก็ตามเถอะมนก็จะทั้งร้องและทั้งเต้นไปตลอดจนบางทีแม่เขามักจะบอกกับมนเสมอว่ามนต้องมีสามีแก่แน่ๆเลยเพราะมนชอบร้องเพลงในเวลาที่กินข้าวหรือทำกับข้าวเสมอแล้วเพลงของนักร้องคนอื่นๆล่ะครับมีชอบบ้างไหมคือเพลงของนักร้องคนอื่นมนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นเพลงของพี่พึ่งมนจะชอบมากๆและก็ชอบอยู่คนเดียวยิ่งเพลงความรักเหมือนยาคมด้วยแล้วมนชอบมาตั้งแต่เด็กๆเลยและที่มนชอบเพลงนี้ก็เพราะมันฟังแล้วกินใจแม้มีบางคนจะมองว่ามนมักจะชอบเพลงที่ดูแล้วไม่สมกับวัยของมนแต่มนคิดว่ามนมีความคิดที่ไกลไปกว่าความเป็นเด็กของตัวเองมากมนก็เลยชอบเพลงเพลงนี้เคยไปประกวดร้องเพลงกับเขาบ้างไหมเคยค่ะมนก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ไปประกวดร้องเพลงตามงานวัดมาอย่างการประกวดพาต้าหนูน้อยคนเก่งมนก็ได้รางวัลขวัญใจในการประกวดมาซึ่งจากนั้นก็มีคนชวนไปอยู่ตามวงดนตรีด้วยเคยไปอยู่กับวงเอกชัยศรีวิชัยสองปีค่ะจากนั้นก็อยู่กับวงพี่พึ่งพุ่มพวงมนก็เคยอยู่มาสามปีก็เป็นอะไรที่สนุกดีค่ะอยู่วงพุ่มพวงได้ประสบการณ์อะไรมาบ้างครับมนว่ามนได้ประสบการณ์มาหลายต่อหลายอย่างมากจนทุกๆลีลาของพี่พึ่งเกือบทั้งหมดอยู่ในความทรงจำของมนตลอดมามนไม่เคยลืมเลือนค่ะเพราะโดยพื้นฐานมนรักและชอบพี่พึ่งมากๆอยู่แล้วมนจึงจำทุกสิ่งทุกอย่างในความเป็นเธอได้ดีแต่จากนั้นเส้นทางชีวิตของมนก็ไม่ได้ก้าวต่อไป ในวงการเพลงใช่ไหมครับค่ะเพราะหลังจากนั้นมนได้เข้ามาแสดงหนังเรื่อยๆมาจนในที่สุดมนถึงได้มาเล่นละครทางช่องเจ็ดสีเป็นเรื่องแรกคือเรื่องนางทิพย์แล้วก็มีละครเรื่องต่อๆมาเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องวันนี้ที่รอคอยหวังว่าแฟนๆจะจำมนคนนี้ได้นะคะตอนที่มนเล่นหนังเล่นละครมนยังมีความคิดที่จะมาเป็นนักร้องอีกหรือเปล่าครับมีค่ะจนมันเหมือนกับว่ามนพยายามตั้งมั่นเลยละเพราะจริงๆแล้วมนอยากจะเข้ามาเป็นนักร้องตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ทีนี้ดวงของมนมันพาไปทางนักแสดงด้วยซึ่งมันก็ดีกว่าที่มนจะอยู่ว่างๆเพราะอย่างน้อยๆอาชีพนักแสดงก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีอีกอย่างหนึ่งของมนแต่สำหรับในวันนี้มนก็ได้มาเป็นเหมือนดังละครเรื่องวันนี้ที่รอคอยแล้วยังไงล่ะคะซึ่งถ้ามนไม่ได้ก้าวมาอยู่บนถนนสายบันเทิงมนก็อาจจะไม่ได้ขึ้นมาเป็นนักร้องเหมือนในวันนี้ก็ได้ใครจะไปรู้เพลงชุดแรกชุดนี้ชื่อชุดอะไรครับอกหักเลยรักป๋าค่ะซึ่งแนวเพลงก็จะมีพ่อลบบุรีรัตน์ท่านเป็นผู้แต่งเพลงให้กับมนทั้งชุดเลยนะคะก็มีทั้งเพลงช้าและเพลงเร็วในสไตล์เดียวกับพี่พึ่งเพียงแต่เพิ่มรสชาติความทันสมัยเข้าไปโดยผสมทำนองเพลงเมกะแดนซ์ด้วยมนรับรองค่ะว่ามันน่าดูเลยแล้วเนื้อหาเพลงเป็นยังไงบ้างครับเนื้อหาเพลงชุดนี้จะออกมาในแนวแง่แง่งอนงอนเช่นเพลงติดไฟแดงเนี่ยเนื้อหาจะเป็นการแก้ตัวว่าเรามาไม่ได้จริงๆอย่างอนไปเลยอะไรแบบนี้
คนอะไรงอนจังทำเป็นหนังฮึดฮัดเพียงเราแค่ผิดนัดก็งอนงอน แน่
เห็นเขาบอกกันว่าชื่อเพลงแต่ละเพลงในชุดนี้น่าสนใจหลายเพลงเลยทีเดียวค่ะเริ่มตั้งแต่เพลงอกหักเลยรักป๋า
เจ็บใจแสนมีแฟนกี่หน ก็มีคนมายังไปทุกรายผู้ชายมีตั้งมากโข โอ้โหแย่งเราจังหนุ่มหล่อเหลาเขาคู่ไม่ตกมันเลยฉันเลยต้องรีบจีบป้าป้าต้องจีบป้า
สี่สิบก็สี่สิบสะเดวโห่ไปเลยทะเลาะกับแมวเหลือกินเหลือใช้ผ่าใจดูแค่คิดก็ผิดแล้วคนขั้นเวลาใจหายหมดเดี๋ยวเดียวเป็นต้นค่ะชื่อเพลงน่าสนใจทุกเพลงเลยนะคะดูๆไปแล้วมนค่อนข้างจะถนัดทั้งเพลงช้าแล้วก็เพลงเร็วเลยนะใช่ค่ะคือมนจะทำได้ทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็นเพลงในแนวช้าหรือว่าในแนวเร็วมนบอกตรงๆว่ามนถนัดทั้งสองอย่างเลยซึ่งบางคนจะค้านว่าไม่จริงหรอกแต่ว่ามนทำได้ค่ะเพราะอย่างเพลงฉันขอใช้สิทธิ์เนี่ยถ้าแฟนๆเพลงได้เห็นหรือได้ยินมนร้องก็จะต้องบอกว่าสมกับที่ร้องเพลงเพลงนี้จริงๆเพราะทางด้านพี่ๆในบริษัทเขาบอกต่อๆกันมาและสำหรับตัวมนก่อนที่จะร้องเพลงนี้ได้มนต้องทำความเข้าใจแล้วก็ทำอารมณ์กับเพลงเพลงนี้อยู่นานมากเลยค่ะทางพ่อลบบุรีรัตน์ท่านก็มาควบคุมเสียงของมนด้วยตัวของท่านเองซึ่งตรงนี้ทำให้มนมีแรงใจและก็อบอุ่นมากเลยค่ะ
อยู่กับเขาได้ก็อยู่ไป เซ็งเมื่อไร ก็กลับมา ส่วนตัวฉัน นั้นมันชินชา กับการที่จะอยู่ จะไป ของเธอ ก่อนเธอไป ขอใช้สิทธิ์ จับมือนิด สบตานิดกับฉันจะได้ไหม
แสดงว่าเวลาโชว์ตัวมนก็มีภาษีมากกว่านักแสดงคนอื่นสิค่ะเพราะมนเคยอยู่หน้าเวทีมาก่อนจึงไม่เคอะเขินอะไรพอเขาให้ร้องเพลงอะไรมนก็ร้องได้แต่ส่วนใหญ่มนจะร้องเพลงลูกทุ่งตลอดมนไม่ค่อยจะร้องเพลงสตริงเพราะถนัดแนวลูกทุ่งมากกว่ามนว่าเพลงลูกทุ่งในเวลาที่เราร้องมันมีความสนุกกว่าเพลงสตริงและพอร้องไปทีไรคนฟังเขาก็จะมีอารมณ์ที่ร่วมสนุกกับมนทุกทีอยากฝากอะไรถึงแฟนเพลงบ้างครับเออตอนนี้มนก็ได้มาทำเพลงชุดอกหักเลยรักป๋าแล้วใครก็ตามที่เคยรับปากว่าจะซื้อเทปของมนก็ต้องมารีบๆช่วยกันซื้อด้วยนะคะไม่อย่างนั้นมนจะถือว่าผิดสัญญาและสำหรับแฟนๆเพลงทุกคนมนก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามหลังจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่เธอได้ออกอัลบั้มแรกในชีวิตผ่านไปต้นต้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็มีข่าวช็อกวงการเมื่อทางครอบครัวได้ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นฤมล ศักดาฤทธิเดชดารานักร้องสาวชื่อดังได้หายตัวไปแบบไม่มีการติดต่อกลับมาอีกเลยทางครอบครัวได้ออกตามหาทุกเบาะแสทุกช่องทางแต่ก็ไร้ผลไร้สัญญาณการปรากฏตัวหรือร่องรอยการมีชีวิตของนักร้องสาวจนเวลาล่วงเลยผ่านไปได้ราวๆ ยี่สิบ ปีหลังจากที่เธอเร้นกายหายเงียบราวสาบสูญเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้มีผู้ตั้งกระทู้ชื่อว่าอยากตามหานฤมล ศักดาฤทธิเดชในเว็บบอร์ดของพันทิปเว็บไซต์ชื่อดังโดยมีใจความว่าสวัสดีค่ะหนูชื่อชัดเจนนะคะตอนนี้อายุ ยี่สิบ แล้วสมัครเข้ามาที่นี่เพื่อหาข่าวของนฤมล ศักดาฤทธิเดชน้าแท้ๆของหนูเองน้าเป็นลูกคนสุดท้องของยายค่ะเป็นน้องที่ถัดจากแม่หนูลูกคนที่สิบเอ็ดของยายยายมีลูกสิบสองคนคือแบบนี้นะคะช่วงที่หนูยังเล็กๆน้าหายตัวไปที่บ้านเองก็ไม่เคยได้ข่าวคราวของน้าอีกเลยทั้งถามหากับคนที่รู้จักสนิทกับน้าก็ไม่ทราบข่าวจนถึงต้องเอาหมอดูมาดูเขาก็บอกว่าน้ายังไม่ตายแล้ววันหนึ่งจะกลับมายายหนูเฝ้ารอคอยน้ากลับมาจนถึงตอนนี้ยายเสียชีวิตได้สิบปีแล้วที่บ้านก็ยังไม่ได้ข่าวคราวของน้าเลยมาเปิดดูใน Google มีหลายข่าวบอกว่าโดนอุ้มบ้างละหนีไปเองบ้างละหนีผู้ใหญ่ในวงการบ้างละเป็นเด็กของผู้ใหญ่ในวงการและมีปัญหาจนต้องหนีบ้างละแต่ความจริงเป็นยังไงใครจะรู้ที่บ้านเองเรื่องเป็นแบบนี้น้าเป็นคนเก่งถีบดันตัวเองตั้งแต่ยังเล็กๆเพราะที่บ้านจนเป็นหางเครื่องวงป้าพุ่มพวงตั้งแต่อายุเก้าขวบแล้วที่สำคัญน้ามีความกตัญญูค่ะเงินที่น้าหามาได้ก็ให้ตากับยายจนช่วงนั้นบ้านหนูครื้นเครงมีงานเลี้ยงจากยากจนก็มีชีวิตสุขสบายแต่น้าก็ทำงานเพื่อให้ได้มานะคะน้าหนูเป็นคนดียายหนูรักและภูมิใจน้ามากที่บ้านมีรูปน้าเต็มไปหมดมีเทปเพลงที่น้าร้องมีวิดีโอที่น้าแสดงมีรูปของน้าเป็นอัลบั้มตอนเด็กๆยายชอบเปิดให้เราดูตอนเรางอแงเป็นภาพตอนที่แม่ไปถ่ายละครกับน้าวันที่น้าไปน้าแค่มาลายายกับแม่หนู
บอกว่าน้าจะไปสักพักแต่จากนั้นเธอก็ไม่กลับมาที่บ้านก็ได้รับข่าวต่างๆนานามาบ้างจากเพื่อนสนิทของน้าแต่ถึงกระนั้นทุกอย่างก็ยังไม่แน่ชัดเพราะไม่ได้มาจากปากของน้าเองไม่มีจดหมายไม่มีโทรศัพท์มาบ้านไม่มีติดต่อมาเลยจนเวลาล่วงเลยมาขนาดนี้ที่บ้านให้หมอดูมาดูหลายคนทุกคนบอกว่าเธอยังไม่ตายอยู่สุขสบายแต่ขาดอิสระซึ่งก็นั่นแหละหมอดูคู่กับหมอเดาโปรดช่วยเหลือหนูและแม่ป้าป้าลุงลุงและที่สำคัญช่วยเหลือตาด้วยนะคะเหลือแค่ตาคนเดียวแล้วที่ยังรอเห็นน้าอีกครั้งมีทางใดที่พอจะให้หนูรู้ข่าวของน้าบ้างแนะนำด้วยนะคะนี่คือเมลหนูค่ะชัดเจนจีจิ๋วหริว แอท ฮอตเมล ดอท คอม อย่างไรก็ตามจากประกาศนี้ผ่านมาหลายปีถึงวันนี้ก็ยังไม่มีข่าวคราวความเคลื่อนไหวของนฤมล ศักดาฤทธิเดชยังไม่มีอะไรชัดเจนจับต้องได้ข่าวลือก็ยังเป็นเพียงข่าวลือแต่ที่เป็นความจริงก็คือนับจากวันที่นฤมล ศักดาฤทธิเดชหายตัวไปทางครอบครัวก็ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตัวเป็นๆของเธออีกเลยและไม่อาจฟันธงลงไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าทุกวันนี้นฤมล ศักดาฤทธิเดชนักร้องดาราสาวดาวรุ่งยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าหากผู้ใดพบเห็นหรือรู้ข่าวคราวอดีตนักร้องนักแสดงดาวรุ่งคนนี้ก็ช่วยส่งข่าวแก่ครอบครัวเธอด้วยนะครับ